สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Pi Network นะคะ ครั้งนี้นะคะแอดมินจะพามาดูการเพิ่มกำลังขุดนะคะ ในสัญญาฉบับที่อยู่กับกระเป๋า wallet ของเรานะคะ ให้เราไปที่ Pi Browser นะคะ แล้วก็ไปที่ wallet นะคะ โอเค เราจะเข้าที่การล็อกนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เข้าตรงกำหนดค่าการล็อกเหรียญนะคะเพื่อนๆ โอเค ก็กำลังขุดนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยระบุตามนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราจะอยู่ที่ 3 ปี 1 ปี หรือว่า 6 เดือนนะคะ เปอร์เซ็นต์ด้านล่างที่เห็นนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามนะคะกำลังขุดนะคะ ก็จะได้ตามระบุปีที่เราล็อกนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีผลเหมือนกันนะคะ การล็อกเหรียญ แต่เราต้องคำนวณว่าเราจะพอใช้ไหมนะคะ ว่าเราจะใช้เท่าไหร่ แต่อันนี้แอดมินจะใช้ที่ 2.1 นะคะ ก็ล็อกไว้ 2.1 นะคะ แล้วก็ระยะเวลานะคะเอาไว้ 3 ปีนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่เหรียญไม่เยอะจะไว้ที่ 1 ปี หรือว่า 6 เดือนก็ได้นะคะ เอาผู้จัดเอา 1 ปีแล้วกัน <laughs> 1 ปีนะคะ ก็เดี๋ยวพอเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างเซตค่าเรียบร้อยแล้วตามที่เราพอใจนะคะ เราก็จะมาที่กำหนดค่านี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะเคาะตรงนั้นนะคะ ก็กำหนดค่าลงไปเลยค่ะ เขาก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เราว่าเราล็อกไว้กี่เหรียญนะคะ ระยะเวลาเท่าไหร่ปลดล็อกเมื่อไหร่กำลังขุดจะได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีค่าเสียค่าธรรมเนียมนะคะ 0.01 พายนะคะ จากนั้นเราก็กดยืนยันนะคะ เดี๋ยวเราจะรอกันสักพักนะคะ โอเค ก็ยอดเหรียญที่ถูกล็อกนะคะ ที่คุณเลือกนะคะ ก็จะเป็นอัตราการขุดนะคะ ที่สูงขึ้นจะถูกนำไปใช้กับ session นะคะ การขุดครั้งต่อไป นั่นหมายความว่าเมื่อครบกำลังขุดในวันพรุ่งนี้ ค่าล็อกกำลังขุดตัวนี้ก็จะขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็กดปิดนะคะ ก็โอเค ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ